คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ โลกจะเป็นอย่างไรหากโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้ง แม้ว่าผลโพลล่าสุดจะชี้ว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน ทว่าผลดังกล่าวยังมีความสูสีกันอยู่มากจนเกินจะตัดสินได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าใครจะชนะผลการเลือกตั้งนี้จะส่งผลสะเทือนไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนนับล้านนอกพรมแดนของสหรัฐอเมริกา ทรัมป์ซึ่งมีกำหนดจะได้รับการยืนยันเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากรีพับลิกันในที่ประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันในเดือนกรกฎาคม เขามักไม่ค่อยให้รายละเอียดสำหรับแผนการของตัวเอง อย่างไรก็ตามมีนโยบายอีกมากของทรัมป์ซึ่งจะแตกต่างจากของประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตอย่างชัดเจน นี่คือตัวอย่างบางส่วน ทรัมป์จะยังคงสนับสนุนยูเครนต่อไหมนายทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสหรัฐมาโดยตลอดที่ให้เงินช่วยเหลือทางทหารหลายพันล้านดอลลาร์ที่สหรัฐให้ยูเครนตั้งแต่รัสเซียบุกโจมตีเต็มรูปแบบในปี 2022 ทรัมป์เคยยกย่องประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและเขายังให้คำมั่นว่าจะยุติสงครามภายใน 24 ชั่วโมงหากเขาได้รับเลือกตั้ง เขาไม่ได้บอกว่าจะทำอย่างไรแต่คำพูดดังกล่าวทำให้เกิดความกังวลว่าเขาจะกดดันให้ยูเครนยอมยกดินแดนให้รัสเซียร่างกฎหมายที่รวมความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่รัฐบาลกรุงเคียฟถูกชะลอในสภาคองเกรสของสหรัฐเป็นเวลาหลายเดือนโดยผู้สนับสนุนจากพรรครีพับลิกันของเขาทว่าทรัมป์ไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากตอนที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านในเดือนเมษายนหนึ่งในพันธมิตรของทรัมป์อย่างนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานของฮังการีออกมาบอกว่าทรัมป์จะไม่ให้เงินสักบาทแก่ยูเครนหากเขาได้รับเลือกโดยนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์เพิ่งไปเยี่ยมทรัมป์ที่รัฐฟลอริดาเมื่อเดือนมีนาคม เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของนายออร์บานนายทรัมป์บอกกับนิตยสารไทม์ว่าผมจะไม่ให้เว้นแต่ยุโรปจะเริ่มจ่ายเท่าๆกันเขากล่าวว่าเขาจะพยายามช่วยยูเครนแต่ยุโรปไม่ได้จ่ายส่วนของพวกเขาเท่าที่ควรนโยบายตัดความช่วยเหลือทางการทหารต่อยูเครนดูจะเหมือนจะเป็นสิ่งที่ผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันต้องการในการสำรวจความคิดเห็นที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมโดยศูนย์วิจัยพิวพบว่า 49% ของผู้ตอบแบบสอบถามจากพรรครีพับลิกันกล่าวว่ารัฐบาลกลางใช้จ่ายเงินมากเกินไปในยูเครนเมื่อเทียบกับ 17% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจากพรรคเดโมแครต มิเชล เบลลี ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยโรยัลโฮโลเวย์แห่งกรุงลอนดอนกล่าวว่าสิ่งที่นายทรัมป์พูดได้สร้างผลกระทบออกไปแล้วเนื่องจากนายปูตินอาจรู้สึกฮึกเหิมกับความเป็นไปได้ที่นายทรัมป์จะได้รับชัยชนะทรัมป์จะเอาสหรัฐออกจากนาโต้ไหม องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ซึ่งเป็นพันธมิตรทางทหารที่ประกอบด้วย 32 ประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร เยอรมนีและฝรั่งเศส เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรัมป์ออกจะรำคาญในระหว่างดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี นายทรัมป์มักขู่ที่จะถอนสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกนาโต้หากสมาชิกประเทศอื่นๆไม่สามารถบรรลุเป้าหมายการใช้จ่ายด้านกลาโหม 2% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ตามที่ตกลงกันไว้ตามกฎของนาโต้การโจมตีประเทศสมาชิกใดๆถือเป็นการโจมตีประเทศทั้งหมดในกลุ่ม แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะไม่ปกป้องประเทศที่ไม่จ่ายเงินและจะสนับสนุนให้รัฐบาลรัสเซียทำอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการกับประเทศนั้นเว็บไซต์หาเสียงของเขาระบุว่าเป้าหมายของเขาคือการประเมินโดยพื้นฐานใหม่เกี่ยวกับวัตถุประสงค์และภารกิจของนาโต้ความคิดเห็นเกี่ยวกับว่าเขาจะถอนสหรัฐออกจากนาโต้หรือไม่นั้นแตกออกเป็นสองฝั่งแต่นายเอ็ดอาร์โนจากสถาบันวิจัยด้านกลาโหม Royal United Services Institute ในกรุงลอนดอนกล่าวว่านายทรัมป์สามารถบ่อนทำลายนาโต้ได้โดยไม่ต้องถอนตัวออกมาด้วยการลดจำนวนทหารอเมริกันในยุโรปหรือกำหนดเงื่อนไขในการตอบสนองของสหรัฐหากรัสเซียบุกโจมตีประเทศสมาชิกนาโต้ทรัมป์สัญญาจะเนรเทศผู้อพยพครั้งใหญ่ในสมัยที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเขามีนโยบายคนเข้าเมืองที่แข็งกร้าวและเขาได้ให้คำมั่นว่าจะทำให้เข้มงวดยิ่งขึ้นหากเขากลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งเขากล่าวว่าในวันแรกของการกลับมาดำรงตำแหน่งเขาจะเริ่มปฏิบัติการเนรเทศภายในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา พรรครีพับลิกันให้คำมั่นว่าจะยุติการให้สิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดสำหรับบุตรของผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารที่ถูกต้องและจะทำสงครามกับแก๊งค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกัน เมื่อปีที่แล้วเขายังเสนอว่าจะขยายคำสั่งห้ามการเดินทางที่เป็นที่ถกเถียงก่อนหน้านี้ซึ่งห้ามผู้คนจากหลายประเทศที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่นอกเหนือจากการพยายามเนรเทศผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารถูกต้องหลายล้านคนซึ่งหลายคนอาศัยอยู่ในสหรัฐมานานหลายทศวรรษนายทรัมป์ยังพยายามลดการอพยพที่ถูกกฎหมาย นางดอริส ไมเนอร์ อดีตผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและแปลงสัญชาติสหรัฐที่ปัจจุบันยกเลิกไปแล้ว และปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันนโยบายการย้ายถิ่นฐานในกรุงวอชิงตันดีซีกล่าว เว็บไซต์ของทรัมป์เน้นว่าในระหว่างดำรงตำแหน่งเขาได้ระงับโครงการตั้งถิ่นฐานผู้ลี้ภัยของสหรัฐ และเธอกล่าวว่าเขามีแนวโน้มที่จะพยายามทำเช่นนั้นอีกครั้ง นางไมส์เนอร์เชื่อว่าอดีตประธานาธิบดีจะเผชิญกับอุปสรรคทางกฎหมายในแผนการของเขาเช่นเดียวกับในสมัยแรกของเขาเมื่อศาลแทรกแซงการตัดสินใจต่างๆ เช่นคำสั่งห้ามการเดินทาง นอกจากนี้เธอเสริมว่าแผนการเนรเทศของเขาจะเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่ารัฐบาลกลางไม่มีทรัพยากรในการกักขังและขับไล่ผู้คนในจำนวนที่ใกล้เคียงกับที่นายทรัมป์สัญญาไว้ประธานาธิบดีไบเดนสัญญาว่าจะมีนโยบายการเข้าเมืองที่มีมนุษยธรรมมากขึ้นและได้ระงับหรือเพิกถอนนโยบายชายแดนยุคทรัมป์หลายฉบับแต่โพลแสดงให้เห็นว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวากังวลเกี่ยวกับระดับการอพยพทำให้ไบเดนต้องเลือกดำเนินนโยบายอย่างแยบยลที่สุด ในเดือนมิถุนายนนายไบเดนออกคำสั่งกว้างๆอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ขับไล่ผู้อพยพที่เข้าประเทศสหรัฐอย่างผิดกฎหมายออกไปโดยไม่ต้องดำเนินการกับกระบวนการขอลี้ภัยของผู้อพยพเหล่านี้แต่2 สัปดาห์ต่อมาเขาเปิดเผยนโยบายปกป้องคู่สมรสที่ไม่มีเอกสารที่ถูกต้องหลายแสนคนของพลเมืองสหรัฐจากการถูกเนรเทศทรัมป์จะสนับสนุนอิสราเอลต่อไปหรือไม่ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนายทรัมป์ออกมาสนับสนุนอิสราเอลและรัฐบาลฝ่ายขวาของประเทศอย่างออกหน้าออกตาเขาประกาศว่าสหรัฐรองรับนครเยรูซาเล็มให้เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลและปัดตกนโยบายของประเทศดำเนินมาหลายทศวรรษเขาย้ายสถานทูตสหรัฐจากกรุงเทลอาวีฟไปยังนครเยรูซาเล็ม การกระทำทั้งสองนี้ซึ่งไม่ได้รับการแก้ไขในยุคของประธานาธิบดีไบเดนเช่นเดียวกันทำให้ฝั่งปาเลสไตน์มองว่าสหรัฐเลือกข้างในประเด็นสถานะของนครเยรูซาเล็มรัฐบาลทรัมป์ให้การสนับสนุนการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มยิวในพื้นที่เขตเวสต์แบงก์การกระทำที่ซึ่งสังคมนานาชาติมองว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่อิสราเอลไม่ยอมรับคำกล่าวหานั้น รัฐบาลของทรัมป์ยังเป็นตัวกลางให้อิสราเอลสามารถบรรลุข้อตกลงกับ4ประเทศอาหรับอย่างบาเรนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซูดานและโมร็อกโก อย่างไรก็ตามบางคนมองว่าเขาแอบเก็บความแค้นต่อนายเบนจามินเนทันยาฮูนับแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2020 เมื่อนายเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลในขณะนั้นโทรศัพท์แสดงความยินดีกับนายไบเดนขณะที่ทรัมป์ยังคงคัดค้านผลการเลือกตั้ง หลังจากเหตุโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม นายทรัมป์กล่าวว่านายเนทันยาฮูไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีของฮามาสและเรียกกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงในเลบานอนว่าฉลาดทำให้เกิดความโกรธเคืองในหมู่สมาชิกรีพับลิกันที่สนับสนุนอิสราเอลนายทรัมป์ยังคงเน้นย้ำถึงประวัติการสนับสนุนอิสราเอลของเขาแต่ปัจจุบันบอกว่าอิสราเอลต้องจบสิ่งที่เริ่มต้นไว้ต่อกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและทำให้เสร็จโดยเร็วเพราะประเทศกำลังแพ้สงครามการประชาสัมพันธ์เขาบอกกับนิตยสารไทม์ว่าในสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเขาจะปกป้องอิสราเอลแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเกี่ยวกับแผนการรับมือกับอิหร่านขณะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเขาได้ถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านเพื่อการคว่ำบาตรและอนุญาตให้มีการโจมตีที่สังหารคาเซมสุเลมานีผู้บัญชาการทางทหารที่ทรงอำนาจที่สุดของอิหร่านทรัมป์จะกลับมากดดันจีนต่อไหม ตอนที่อยู่ในตำแหน่งทรัมป์ขู่จะยกระดับสงครามทางการค้ากับจีนหากเขาได้รับเลือกเขาชี้ว่าภาษีนำเข้าอาจสูงกว่า 60% สำหรับจีนเมื่อปีที่แล้วเขาพูดถึงข้อบังคับใหม่ที่รุนแรงเพื่อหยุดจีนซื้อกิจการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในอนาคตในสหรัฐอาทิด้านพลังงานและโทรคมนาคมด้วยความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกับสถานการณ์ในไต้หวันผู้คนในแวดวงเดียวกับทรัมป์ต้องการเห็นนโยบายด้านความปลอดภัยของสหรัฐที่พุ่งเป้าไปที่จีนเพิ่มขึ้นนายเอลบริดจ์ โคลบีที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมในสมัยที่นายทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีกลายเป็นเสียงที่มีอิทธิพลในพรรครีพับลิกันสำหรับประเด็นด้านความมั่นคงและอาจได้ตำแหน่งหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้งปัญญาชนที่มีแนวความคิดอนุรักษ์นิยมรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มในพรรครีพับลิกันที่ต้องการให้รัฐบาลกลางของสหรัฐเอาจริงเอาจังกับรัฐบาลจีนมันไม่ใช่ว่าเราควรจะหันหลังให้กับยูเครนแต่การสนับสนุนพวกเขาต้องไม่ใช่ความสำคัญอันดับต้นๆเมื่อมองว่าตอนนี้จีนเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของชาวอเมริกันมากกว่ารัสเซียโคลบี้เผย เขาเสริมว่าเขามั่นใจว่านายทรัมป์รู้เรื่องนี้อย่างดีตอนนี้ไต้หวันปกครองตัวเองและมองว่าตัวเองไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่เพราะมีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองเช่นเดียวกับผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งทว่ารัฐบาลจีนมองว่าไต้หวันเป็นจังหวัดหนึ่งที่พยายามแยกตัวออกมาแต่ในที่สุดก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของจีนอยู่ดีโดยรัฐบาลจีนยังไม่ได้ตัดทางเลือกในการใช้กำลังเข้าไปยึดครองไต้หวัน ในอดีตสหรัฐจงใจแสดงท่าทีคลุมเครือในการแสดงปฏิกิริยาหากว่าจีนรุกรานไต้หวันแม้ว่านายไบเดนได้แสดงให้เห็นว่ามีความชัดเจนที่สุดในบรรดาผู้นำที่ผ่านมาของสหรัฐว่าจะปกป้องไต้หวันก็ตามด้านนายทรัมป์ปฏิเสธที่จะตอบว่าเขาจะทำอย่างไรแต่เขาเคยแสดงออกครั้งหนึ่งจนรัฐบาลจีนต้องส่งสารมาต่อว่าสหรัฐหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งในปี 2016 แล้วเลือกที่จะรับสายแสดงความยินดีจากประธานาธิบดีไต้หวัน ฉีกกฎไม่ติดต่อทางการทูตที่สหรัฐปฏิบัติมาเป็นเวลานานทิ้ง นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมในยุคทรัมป์จะเป็นอย่างไรในช่วงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนายทรัมป์ถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี 2015 นายไบเดนได้ทบทวนการตัดสินใจนี้แล้วหันกลับมาร่วมกับความเคลื่อนไหวนี้ แต่เว็บไซต์หาเสียงของทรัมป์ระบุว่าเขาจะถอนตัวอีกครั้ง เขาสัญญาว่าจะขุดขุดขุดเพื่อหาน้ำมัน พร้อมให้คำมั่นว่าจะมีพลังงานราคาถูกกว่า เว็บไซต์ของทรัมป์ยังกล่าวว่าเขาจะหยุดการฟ้องร้องที่ไร้สาระโดยนักสิ่งแวดล้อม ยุติเงินอุดหนุนสำหรับพลังงานลม ลดภาษีให้ผู้ผลิตน้ำมัน ก๊าซ และถ่านหิน และย้อนกลับกฎระเบียบการปล่อยไอเสียรถยนต์ที่นายไบเดนออกมา ศาสตราจารย์เดวิด จี วิกเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานดิเอโก กล่าวว่าไม่มีผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสองคนใดที่มีความเห็นต่างกันมากเท่านี้ในเรื่องภูมิอากาศในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์วิกเตอร์ผู้เคยเป็นอดีตผู้เขียนนำสำหรับคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติยังกล่าวว่าชัยชนะของทรัมป์จะเป็นหายนะสำหรับเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศของรัฐบาลสหรัฐ เขาจะทำให้พันธมิตรของเราห่างเหินดังนั้นจึงมีความตื่นตระหนกมากมาย เขากล่าว ดร.ไซมอน อีวาน รองบรรณาธิการเว็บไซต์ที่ทรงอิทธิพลด้านสภาพภูมิอากาศอย่างคาร์บอนบรีฟกล่าวว่าแทบเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐจะบรรลุคำมั่นสัญญาด้านสภาพภูมิอากาศระหว่างประเทศหากทรัมป์กลับมายังทำเนียบขาว เขาเป็นผู้ร่วมเขียนงานศึกษาฉบับหนึ่งที่สรุปว่าสหรัฐจะพลาดเป้าด้านสภาพภูมิอากาศแต่ด้วยส่วนต่างที่น้อยกว่าหากนายไบเดนเป็นประธานาธิบดีนายไบเดนได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐราว 10.9 ล้านล้านบาทสำหรับพลังงานสะอาดและสภาพภูมิอากาศผ่านกฎหมายลดอัตราเงินเฟ้อแต่นักเคลื่อนไหวด้านสภาพภูมิอากาศบางคนก็ออกมาต่อต้านนายไบเดนต่อโครงการผลิตก๊าซและน้ำมันซึ่งรวมถึงโครงการวิลโลในรัฐ阿拉สกาผมคิดว่าไบเดนก็ทำทุกอย่างที่เขาทำได้ศาสตราจารย์วิกเตอร์ระบุเขาให้คำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ว่าจะลดการปล่อยก๊าซซึ่งเป็นเรื่องเกือบแน่นอนว่าเราทำไม่ได้แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารัฐบาลของไบเดนทำเพื่อนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศมากกว่ารัฐบาลอื่นๆในประวัติศาสตร์และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ